สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีเพียง FC ไกลๆ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับนี่ ทำการหว่านไปแล้วนะครับนี่ หว่านไปแล้ว หว่านไปแล้วครับ นี่ครับ เมล็ดพันธุ์หญ้ากินนี่บอมบาซ่า หว่านแล้ว รถไถกำลังทำการปั่น ปั่นไม่ให้ลงลึกนะครับนี่ ไม่รู้จะหนาไม่รู้จะบางนะครับนี่ เราหว่านไปแล้วนี่ นี่ครับเมล็ด ก็ว่า 4 กิโลต่อไร่ อันนี้ซัดไปไร่กว่าๆ ประมาณ 7-8 กิโลนะครับนี่ 8 กิโล 9 กิโล คอยดูกันต่อไป ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำไม่เป็นครับนี่ ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำก็ไม่เป็น ไม่รู้จะหนาจะบางยังไงก็คอยติดตาม ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งหรือ 2 อาทิตย์นี่เลยครับ เพื่อฝนมาเหยียบ เพื่อฝนตกมาเหยียบนะครับนี่ ว่าก็ว่ากันไป ว่าจะเป็นยังไง ทดลองก่อนครับ ทดลองก่อน หญ้ากินนี่นี้ หญ้ากินนี่นี่เราไม่เคยหว่านนะครับนี่ เพิ่งหว่านครั้งแรก กินนี่บอมบาซ่านะครับ ช่วงทดลอง เรียกว่าช่วงชุดทดลองงานครับ ทดลองงาน ช่วงทดลองเมล็ดพันธุ์ของเรา นี่ประมาณไร่กว่าๆ นะครับในพื้นที่ ถ้าก็เกิดจริงๆ นี่แน่นจริงๆ นะครับนี่ ถ้าก็เกิดทุกเม็ดนี่ คอยดูครับ คอยดู ดูผลงาน ดูผลงานกันต่อไป นี่ก็ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าบริเวณนี้ ตัดหญ้าไปด้วย ร่อนหญ้าไปด้วยนะครับนี่ พี่ใหญ่กับแม่วาดก็อยู่ข้างบนนี้นะครับนี่ มาสักพักก็เอาลงน้ำนะครับ นี่นะครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าหนาเกินนะครับนี่ ไม่รู้ว่ายังไง โทรไปสอบถามว่าหนาเกินไม่รู้นะครับ คอยดูกัน หนาไม่หนา ถ้าเกิดมาก็รู้นะครับ ไม่กี่วัน ไม่กี่วันเดี๋ยวก็รู้ จะหมูหรือจ่า เอาพี่ใหญ่ก็ไม่ว่าลงน้ำก่อนนะครับนี่ เราก็มาทำงานต่อครับนี่ พักกินน้ำแบบนี้ ในแปลงปลูกหญ้าเยอะนะครับ ทำร่อน นี่ก็ร่อนเมื่อวานนะครับ ที่เตียนๆ เอาเครื่องตัดหญ้ามาร่อนออก แล้วใส่ปุ๋ย หญ้าชนิดอื่นไม่แย่งปุ๋ยนะครับ วันๆ ไม่มีอะไร สบายนะครับ อยู่แปลงปลูกหญ้าวันๆ ไม่ต้องทำอะไร งาน นี่ก็จะมาซ่อมนะครับนี่ มาซ่อมตรงที่ไม่สวยไม่งามครับ ซ่อมบำรุงไป อยู่แปลงปลูกหญ้าสบายใจนะครับ นี่นะครับ เป้าหมายต่อไปนี่นะครับนี่ แปลงนี้ครับนี่ จะง่ายกว่าแปลงเมื่อกี้นะครับ แปลงเมื่อกี้ต้นไม้เยอะนะครับ รถไถก็ทำงานลำบากหน่อย ต้นไม้เยอะ เป้าหมายต่อไปนะครับ ประมาณ 4 โล 5 โล หญ้านั้น ถ้าใส่หนา ถ้าหนาแล้วมันแตกกอขึ้นมา แตกกอแล้วมันแตกกอไม่ได้ ถ้ามันหนานะครับ มันจะแตกกอเหมือนต้นข้าวนะครับ นี่ปี ไม่ใช่ปี กินนี่ กินนี่บอมบาซ่า นี่บอมบาซ่า ทำต่อไป ทำทีละนิด ทำทีละหน่อย แปลงเยอะก็ไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับนี่ ลงทีเดียวก็จะใช้ทุนเยอะนะครับ ไปทีละนิดทีละหน่อย ไปเยอะก็อย่างว่า ทุนเยอะ ไปแล้วครับ เวลาลงน้ำแล้วครับ ถึงเวลาแล้ว โอ้ รอแล้ว รอแล้ว เฮ้ย ไปแล้วครับ ไปแล้ว ร่มรื่นมาก สงบ สบายหูนะครับนี่ แปลงปลูกหญ้าทำงาน พี่แม่วาด ปล่อยพี่ใหญ่ไป เฮ้ย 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 สวนหญ้าของเรานะครับ ต้นไม้เยอะนะครับนี่ การเพาะปลูก การไถมันก็จะลำบากหน่อยนะครับ บางที่บางแปลง ต้นไม้เยอะ แต่เราก็จะอนุรักษ์ไว้นะครับนี่ ตรงไหนพออนุรักษ์ไว้ได้ เป็นร่มเงาให้กับช้างเวลาหน้าร้อนครับ มันพอได้ เฮ้ย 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 สวนอื่นจะโล่งครับ สวนอื่นๆ ก็แมคโครมาเอาลงครับ แต่ก่อนสมัยบุกเบิก เขาจะเอาแมคโครมาลงเหมือนกัน แต่ไม่เอานะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไว้ดีกว่า เฮ้ย แหม เฮีย เอาไว้ดีกว่า เพื่อได้ร่มรื่นบ้าง ได้ยึดเวลาน้ำนะครับ ฝนตก เป็นที่อันนี้ซึมซับน้ำไว้ใต้ดิน เฮ้ย มันก็ดีไปใหญ่ในตัวนะครับนี่ นี่นะครับ แปลงหญ้าของเรานู่น เมื่อวานก็ที่โล่งๆ นะครับ มาจัดการ เฮียไหม มาใช้เครื่องตัดหญ้ามาร่อนออกนะครับ เฮ้ย นี่ใส่ปุ๋ยแล้วนะครับนี่ ใบมันๆ นี้ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว เฮียไหม ไปแล้วก็ดูเขียวนะครับ เขียวขจี เออ อีเนาะ เบนมวยมา เฮียไหม เฮียไหม เบนไหม เออ มา มา เออ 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 อี นี่ ต้องใช้เครื่องร่อนนะครับนี่ จากนั้นจะใส่ปุ๋ยสบาย ใส่ปุ๋ยและพืชพวกนี้นะครับ ที่เล็กๆ ไม่ดึงดูดปุ๋ยของเราไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ สุขภาพแข็งแรง ทุกๆ ท่านนะครับ